ต่อไปนะคะจะเป็นการบันทึกยอดเงินเดือนยกมานะคะ โดยเข้าไปที่บันทึกเงินเดือนยกมาค่ะ เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเปลี่ยนวันที่นะคะให้เป็น ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นกดเพิ่มค่ะ ใส่รหัส ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ ระบบจะทำการรันรายชื่อของพนักงานขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติค่ะ จากนั้นมาดูกันตรงที่ภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ ใส่ สามพัน บาทค่ะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ระบบทำการบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่คีย์ข้อมูลอีก เรากด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ เราจะอยู่มาที่หน้าโปรแกรมหลักนะคะ เราจะไม่คีย์ข้อมูลเพิ่มแล้ว เรากด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันว่าการบันทึกเงินเดือนยกมาเป็นอันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ